สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมของวิเศษหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยได้พบเจอนะเพื่อนๆนะเนี่ย ครับ ก็เป็นรูปหลวงปู่นั่งบนดอกบัวนะเพื่อนๆเนี่ยฮะ ดอกบัวคมชัดลึกเลยแบบนี้เลยดอกบัวนะ องค์นี้น่าจะกดมือนะเพื่อนๆนะดูลักษณะแล้วน่าจะกดมือนะน่าจะกดมือกันเองทำที่วัดนะเพื่อนๆคงไม่ได้กดจากโรงงานแน่นะเพื่อนๆดูลักษณะแล้วพิมพ์ทรงน่าจะกดมือนะเนี่ย นะฮะ ก็เป็นเนื้อผงว่าน108นะผสมงาช้างด้วยนะครับรุ่นนี้ตามประวัตินะ เป็นเนื้อผงว่าน108ผสมงาช้างแล้วก็ผสมชานหมากหลวงปู่ด้วยนะครับจัดว่าหายากนะเพื่อนๆเป็นของดีวิเศษหายากมากๆเลยนะ ฮะพุทธคุณเนื้อชันหมากนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะเป็นคำหมากของท่านนะฮะ หายากแล้วนะครับรุ่นนี้ก็สร้างพร้อมกับพระรอดจอมสุรินทร์นะเพื่อนๆนะ รุ่นนี้ก็สร้างพร้อมกับพระรอดจอมสุรินทร์นะฮะ ก็เป็นกรรมการเหมือนกันด้านหลังปิดทองนะเพื่อนๆนะฮะ ด้านหลังก็ปิดทองเหมือนกันนะสร้างปีเดียวกันนะปี41นะครับเพื่อนๆนะ ครับเป็นรุ่นฉลองชัยนะเพื่อนๆปี41รุ่นฉลองชัยรุ่นแรกเลยนะเนี่ย จะสร้างพร้อมกับพระเนื้อผงนะเพื่อนๆนะพระรอดจอมสุรินทร์นะเพราะว่า ด้านหลังมีทั้งปิดแผ่นทองและไม่ปิดนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าปิดแผ่นทองด้านหลังนี่เขาเรียกว่าเป็นกรรมการนะครับเพื่อนๆ ก็จะหายากกว่าธรรมดานะเพื่อนๆนะพุทธคุณก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะเพื่อนๆนะเนี่ยเพราะว่าเป็นเนื้อผงนี่พุทธคุณก็โดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศอยู่แล้วนะฮะ ค้าขายเป็นเลิศนะฮะเนี่ย เป็นเสน่ห์เมตตาแก่ผู้พบเห็นด้วยนะฮะเป็นเสน่ห์เมตตา แก่เพศตรงข้ามด้วยนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยฮะสุดยอดของดีวิเศษนะครับ ครับไม่ได้มีมาบ่อยนะเนี่ยผมเพิ่งจะเจอองค์แรกเลยนะครับเพื่อนๆผมเพิ่งจะได้เจอองค์แรกนะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันบ่อยนะเพื่อนๆเนี่ย เนื้อหามวลสารต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ฮะ เป็นเนื้อผง108ผสมชันหมากนะเพื่อนๆองค์นี้ถือว่ากดได้คมชัดลึกนะเพราะว่ากดมือนะเพื่อนๆเนี่ย ใบหน้าหลวงปู่ก็จะคมชัดลึกแบบนี้หน้ากลมๆเลยหน้ากลมๆนะ เนี่ยฮะคมชัดลึกแบบนี้นะเนี่ย จะมีริ้วจีวรนะเป็นร่องจีวรนะเพื่อนๆ ก็จะมีร่องจีวรลึกๆคมๆอยู่นะครับเนี่ยร่องจีวรนะเนี่ย ก็จะมีสังกติ ก็จะมีสังกติคมๆแบบนี้นะสังกติ ก็จะมีรัดประคตของท่านนะรัดประคต ก็จะมีรัดประคตคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะรัดประคตนะฮะนี่ฮะสังเกตดูนะครับ ก็นี่ฮะ แขนหลวงปู่สองข้างก็ติดคมชัดลึกนะฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ก็บัวก็จะเป็นบัวแหลมนะ เป็นบัวฟันปลานะเพื่อนๆสังเกตนะฮะ ก็บัวจะเป็นบัวฟันปลานะเพื่อนๆเนี่ย เป็นบัวฟันปลานะฮะคมชัดๆแหลมๆคมแบบนี้เลยเรียกว่าบัวฟันปลานะเพื่อนๆเนี่ย เนื้อหามวลสารก็จะเป็นเนื้อว่านผสมชันหมากนะเพื่อนๆนะฮะ เนื้อหาท่านจะเป็นเนื้อว่านผสมชันหมากนะนี่ฮะ หายากแล้วนะดูผงมวลสารผสมลงไปนะเพื่อนๆพุทธคุณก็ครบเลยนะเนี่ยดูมวลสารนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ข้างๆก็จะเห็นมวลสารเม็ดขาวๆเม็ดดำๆนะที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมฮะเพื่อนๆนะ ก็จะมีเม็ดขาวๆนะฮะฝังอยู่ในเนื้อพระนะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนะเห็นชัดๆเลยนะ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะเพื่อนๆเนี่ยเม็ดมวลสารนะเม็ดขาวๆนะเพื่อนๆนะที่ฝังลงไปในเนื้อพระนะเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองนะเพื่อนๆ เป็นจานมือของหลวงปู่นะเป็นพิเศษมากๆเลยเรียกว่าจานมือหลวงปู่นะเพื่อนๆเนี่ย เป็นอักขระยันต์นะเพื่อนๆจานมือนะ นี่ฮะ คมชัดแบบนี้นะเพื่อนๆ ก็ถ้าไม่มีแผ่นทองก็รุ่นธรรมดานะแต่ถ้าปิดแผ่นทองก็จะเป็นกรรมการก็จะหายากนะฮะราคาก็จะ สูงนิดนึงนะเพื่อนๆนะราคาก็จะสูงเพราะว่าเป็นกรรมการสร้างน้อยนะฮะ นะฮะ เป็นกรรมการนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขึ้นรูป พระรอดจอมสุรินทร์ให้ดูนะครับเพราะว่าจะสร้างพร้อมกันฮะพระรอดจอมสุรินทร์ก็ติดแผ่นเงิน พระรอดจอมสุรินทร์ก็ ติดแผ่นทองเหมือนกันนะครับนะเนี่ยพระรอดจอมสุรินทร์ก็ปิดแผ่นทองเหมือนกันนะบางองค์ก็ไม่ได้ติดนะ บางองค์ก็ไม่ได้ติดนะฮะบางองค์ก็ติดก็หายากหน่อยนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้สวย ของหายาก rare item นะเพื่อนๆเนี่ย ก็ด้านล่างก็จะเป็นตอก80นะเนี่ยเป็นฉลองอายุของท่านนะ80นะเนี่ย80ฉลองอายุ80นะเพื่อนๆ เนี่ย หายากเลยขอบอกนะนี่ฮะ พุทธคุณก็ครบทุกด้านเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปตามหาขุดสาเลยนะ ไม่ต้องไปตามหาขุดสาเลยนะองค์นี้องค์เดียวเอาอยู่เลยนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับนะจะมีมวลสารผุดขึ้นมาให้เห็นนะฮะเม็ดขาวๆเห็นไหมฮะเนี่ยเม็ดขาวๆที่ผุดขึ้นมานะฮะ ตามเนื้อพระเห็นไหมฮะ ก็ผสมอยู่ด้านในก็เยอะอยู่นะมวลสารผสมอยู่ด้านในก็เยอะมากเลยนะเนี่ย มวลสารที่อยู่ด้านข้างเนี่ยผุดขึ้นมาเป็นเม็ดขาวๆนะเพื่อนๆนี่ฮะ ด้านบนนะ ก็ สวยงามเขาบอกเลยหายากนะฮะ ใต้ฐานก็ จะอุดผงวิเศษนะเพื่อนๆเนี่ยใต้ฐานอุดผงวิเศษนะครับ นะผมไม่มั่นใจว่าสอดตะกรุดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะผมไม่มั่นใจว่าสอดตะกรุดหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้เอ็กซเรย์ดูนะเนี่ย คล้ายๆกับมีตะกรุดด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆมีฝังตะกรุดด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยคล้ายๆมีฝังตะกรุดด้วยนะครับเนี่ย แต่ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมไม่ได้เอ็กซเรย์ดูนะผมไม่ได้เอ็กซเรย์ดูนะ คล้ายๆฝังตะกรุดด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็หยอดผงลงไปผงวิเศษเห็นไหมเพื่อนล้นเลยนะ ล้นขึ้นมานะฮะเพื่อนๆเนี่ยล้นขึ้นมาฮะ เนี่ยล้นขึ้นมาด้านบนเลยฮะ ก็เป็นผงวิเศษนะฮะ ที่อุดลงไปนะเพื่อนๆเนี่ยดูง่ายๆสบายตาเลยนะ นี่ฮะ หายากหายากเลยเขาบอกนะฮะ ก็ พุทธคุณก็ ครบทุกด้านอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นเนื้อผงชานหมากนะเป็นเนื้อผง108แล้วก็ผสมงาช้างนะ ก็พิเศษเป็นกรรมการนะเพื่อนๆพิเศษเป็นกรรมการปิดแผ่นทองนะเพื่อนๆอันดับแรกเมตตามหาเสน่ห์สุดยอดมากๆนะครับเพื่อนๆนะ ฮะสุดยอดมากๆเลยนะเป็นเสน่ห์เมตตาเป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามด้วยนะครับเพื่อนๆเป็น โชคลาภค้าขายเงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะเพื่อนๆนะถ้าใครได้บูชานะฮะ เงินทองก็จะไม่ขาดสายแน่นอนนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องไปเช่าหาวัตถุแพงๆดังๆนะเพื่อนๆเพราะเป็นยุคต้นนะเพื่อนๆราคายังจับต้องได้นะยังไม่แรงนะฮะ ดีกว่าไปเช่าเหรียญขุดสะนะเพื่อนๆเหรียญขุดสะตัวนี้ก็หลักหมื่นขึ้น 20,000 30,000 แล้วนะแล้วแต่เนื้อนะ ผมเองก็ขายกันเนื้อธรรมดาก็หมื่นกว่าแล้วนะฮะ เป็นเนื้อนวะก็ 20,000 กว่าเนื้อสำริดก็ 4-5 หมื่นแล้วนะเนื้อเงินก็แสนกว่าแล้วนะ ก็เราเอื้อมไม่ถึงแล้วนะเนื้อแบบนั้นเราเอื้อมไม่ถึงแล้วเช่าไม่ไหวแล้ว พุทธคุณก็ ไม่ด้อยกว่ากันนะเพื่อนๆเนี่ยผมว่า เนื้อผงชานหมากผมว่าพุทธคุณน่าจะโดดเด่นมากกว่านะเพราะว่าเป็นเนื้อผงนะแล้วก็ผสมชานหมากก็ความศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่ในตัวแล้วนะเพื่อนๆ ความศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่ในตัวแล้วนะผมว่าก็ศักดิ์สิทธิ์กว่าเหรียญขุดสะแน่นอนนะ ก็เหรียญขุดสะเพื่อนๆอย่าลืมว่าเขาเป็นเหรียญทองแดงธรรมดานะ เป็นเหรียญแผ่นทองแดงธรรมดานะโรงงานปั๊มมานะเพื่อนๆก็ไม่ได้วิเศษอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าได้หลวงปู่หงษ์ท่านปลุกเสกให้นะเพื่อนๆเป็นเหรียญเหล็กทองแดงธรรมดาเองนะเพื่อนๆสู้เนื้อผงชานหมากไม่ได้แน่นอนนะฮะเพื่อนๆนะพุทธคุณครบแน่นอนคุ้มค่านะเพื่อนๆองค์นี้ ผมก็รักอยู่หวงอยู่นะเพื่อนๆองค์นี้ผมก็รักอยู่หวงอยู่นะเพื่อนๆ ก็ อยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้บูชากันนะ นี่ฮะ ถ้าไม่โดนถือว่าเอามาโชว์กันนะถ้าไม่โดนถือว่าเอามาโชว์กันเอามาแบ่งปันกันดูนะครับเอามาเผยแผ่บารมีหลวงปู่หงส์นะครับเพื่อนๆนะฮะผมเพิ่งจะเจอองค์แรกนะเพื่อนๆเข้าใจว่าสร้างน้อยนะเพื่อนๆก็ลูกศิษย์ส่วนมากน่าจะเก็บแล้วเก็บนะฮะไม่ได้ออกมาจำหน่ายนะเพื่อนๆเพราะว่าออกมาแล้วจำหน่ายแล้วก็อาจจะหาเช่าคืนยากนะเพื่อนๆเข้าใจว่า ลูกศิษย์ท่านจะเก็บหมดนะหรือว่าส่วนหนึ่งก็ออกต่างประเทศก็จะหมดแล้วนะ มีผมหามาให้แล้วเพื่อนๆแบบนี้ผมหามาให้แล้วของดีวิเศษนะอันนี้ผมหามาให้แล้วนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนไม่ปิดนี่ เสียดายมากๆเลยนะถ้าเพื่อนไม่ปิดนี่พลาดของดีอย่างแรงเลยนะเพื่อนๆนะฮะ ก็บอกเลยนะของดีฮะถ้าเพื่อนไม่ปิดนี่คือพลาดของดีอย่างแรงเลย ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเพื่อนท่านใดสนใจนะผมเปิดแบ่งให้นะครับเอา 4,900 บาทนะเอาแค่ 4,900 บาทนะครับเพื่อนๆ เทียบกับความหายากนะเทียบกับความพิเศษนะเทียบกับพุทธคุณนะ เกินคุ้มเลยนะเพื่อนๆเกินคุ้มเลยนะเพื่อนๆเขาบอกเลยนะ ก็ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยได้มาเปิดกันนะเขาเก็บกันหมดนะฮะส่วนหนึ่งก็ออกต่างประเทศหมดแล้ว เข้าใจว่าน่าจะเป็นตำนานแล้วนะต่อไปอาจจะเป็นตำนานนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับด้านหลังอ่ะเป็นกรรมการนะ เนี่ยไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วแบบนี้นะหลังแผ่นทองนะครับนะเพื่อนๆไม่รู้จะไปหาที่ไหนอีกแล้วแบบนี้นะ ฮะ ถ้าไม่มีใครปิดผมก็จะเอาไปเลี่ยมทองขึ้นคอนะครับนะองค์นี้ผมรักมากนะองค์นี้หวงอยู่นะ รักมากหวงอยู่นะครับนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสามารถกดเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าผมลงพระไว้เยอะมากมายหลายรายการเลยนะครับเพื่อนๆถ้าหากชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์นะสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะฮะหรือไม่แน่ใจนะครับหรือว่าดูไม่เป็นนะก็สามารถแคปรูปนะฮะผมไม่หวงนะครับแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้นะครับ เอาไปเช็คเอาไปแห่ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าเอาไปให้เซียนใหญ่ดูอีกทีก็ได้นะครับนะให้สบายใจให้มั่นใจก่อนค่อยมาปิดก็ได้นะครับ ผมก็จะแฟร์ๆกับสมาชิกทุกคนนะ ผมก็จะยุติธรรมกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับเพื่อนๆ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเช่าไปแล้วกินข้าวอร่อยนอนหลับนะเพื่อนๆนะฮะ ก็พระทุกรายการผมก็รับประกันแท้ให้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆสบายใจได้นะครับนะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยนะครับ ที่ปิดพระผมไปทุก EP นะครับเพื่อนๆ ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ โอกาสหน้าก็จะมีพระหลวงปู่หงษ์มาให้ชมเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นรุ่นไหนอะไรก็ เพื่อนๆกดติดตามรอไว้เลยนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ จงดลบันดาลให้เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีนะครับ